สบายดีพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย และ FC ทุกๆคน ที่เข้ามา เบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะ หลังจากเฮา ไหว้ธาตุเรียบร้อยแล้วเฮาก็มานั่ง เซาเมื่อยเอาแฮงเนาะ เซาแดดแหน่จักหน่อยเนาะเพราะอากาศมันร้อนหลายเนาะ นี่ก็คือสถานที่พักผ่อนเซา แดดเซาฝนเนาะสำหรับ ครูบาอาจารย์หรือว่าแขกที่มาเที่ยวเนาะ มาถึงธาตุพนมทั้งที่ก็ขอบูชา เหรียญ ไว้เป็นขวัญถุงเนาะหรือว่า ไว้เป็นที่ระลึก ปกปักรักษา หรือว่าเพื่อให้เดินทางด้วยความปลอดภัยอิงตามความเชื่อเนาะ สำหรับคนที่เชื่อ หลังจากบูชา เหรียญจาก ธาตุพนมแล้วก็เลาะหาถ่ายรูป ถ่ายหยังเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ตัวเองเนาะหลังจาก มาถึงธาตุพนมแล้วเนาะ ถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก คลิปเลาะ อ้อมฮอบตาม สถานที่ รอบๆพระธาตุพนมนี่แหละเนาะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดเนาะ เราไปเรามาเห็นสถานที่หนึ่งเนาะ ในพระอุโบสถข้างๆ ธาตุพนมนี่แหละ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามที่สุดเนาะ ซึ่ง สำหรับพระอุโบสถ แห่งนี้ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามที่สุดเนาะนักท่องเที่ยว มาทุกคนต้องแวะถ่ายรูปเนาะ หรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปถ่ายหยังเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเคยมาที่นี้เนาะเพราะว่าสวยเลย สวยงามมาก สวยไร้ที่ติเลย สวยงามขนาดใด เข้ามาเบิ่งนำกันตัวจริงเลยเนาะ ดูรูปร่าง ทางด้านนอกเนาะ สวยขนาดนี้ และด้านในจะสวยขนาดใดเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ เป็นงานศิลปะที่สวยงามที่สุดเนาะ ลวดลายเส้นสายต่างๆมันสุดยอดเลยเนาะ บ่มีที่ติเลยเนาะ สำหรับคน วาดหรือว่าคน ลงสีลงอย่างละเอียดยิบ ฝีมือขั้นเทพขั้นเทวดาพุ่นละว่า ลวดลายเส้นสายต่างๆเนาะ อุ้ยปานีตปานีตสุดๆเลย ฝีมือระดับปรามาจารย์เนาะ บ่แม่นว่า ฝีมือธรรมดา ฝีมือระดับเอกเมืองไทยพุ่นแหละ ดูโคมไฟก่อน สวยงามที่สุดโคมไฟก็ได้ ลายแต่ละลายเบิ่งเอา ฝีมือช่างระดับใด ลายหงส์บ่ การตกแต่งฟืนไฟ ลงสีถือว่าอุ้ย สุดยอด สุดยอดงานฝีมือ งานละเอียดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สวยงามหมดจด ผสมสี ลายเส้นต่างๆ สุดยอดเลย สุดยอดฝีมือ สุดยอดฝีมือช่าง สำหรับคนที่มาเที่ยวก็ถือว่าบ่เสียชาติเกิดเนาะที่ได้มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบอกขอบใจนำทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของเราเนาะ ขอขอบใจ